ทุกทีเลยนะคะ หาเห็ดเจอตอนที่จะกลับทุกทีเลยค่ะ ดูค่ะ เยอะมาก เดี๋ยว ถอนหญ้าออกก่อนให้ดูความสวยงามของเห็ด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บเห็ดดำขาเหลืองด้วยกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ป้าอ้นเก็บแบบไม่ธรรมดานะคะทุกคน ที่ไม่ธรรมดานี้คือเก็บตามหลังคนอื่นค่ะ เพราะว่าป้าอ้นมาช้าไปนะคะ คนอื่นเขามาเก็บก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นหาเห็ดได้เยอะวันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะเล็มหาจากที่ที่คนที่ลอดสายตาคนก่อนๆค่ะ นี่ว่าแล้วเดี๋ยวประเดิมก้นถุงด้วย ขาอวบๆตรงนี้ก่อนเลย โอ้อันนี้หัวหลุด เดี๋ยวไปดูตรงกอหญ้าดีกว่าค่ะ เผื่อเขาจะมองไม่เห็น นี่ เจอแล้วดอกใหญ่ ตรงรกๆเขาไม่มาเก็บ ก็เสร็จป้าอ้นค่ะ ดูค่ะ ดอกใหญ่ๆเลย โอ้ย เสียงใบไม้ก็ เสียงกิ่งไม้ต้นไม้ อีดออด อีดออด ดูค่ะ อยากใส่ถุงมือแต่ว่าเก็บไม่ถนัดค่ะ โชคดีที่วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ เดือนธันวาคมแล้วแต่ว่าอากาศยังอุ่นปีนี้ อากาศแปรปรวนมากค่ะ ไม่ว่าทั้งที่ไทยและที่ยุโรปนะคะ ป้าอ้นชอบเก็บเห็ดดำตรงมอสนะคะ เพราะว่าขาเขายาวค่ะ อึ๊บ อึ๊บ ไหนเนาะตรงนี้ อืม อันนี้ อันนี้เน่าค่ะ นี่ดูค่ะ ได้เล็มทีละดอกสองดอก แต่ว่าถ้าขาใหญ่แบบนี้ก็ยอมค่ะ อึ๊บจุ๊บจุ๊บดูค่ะ สวย โอ้ตรงนี้ดอกใหญ่ มีอีกไหมเนาะ ดอกเล็กแต่ขายาว โอ้ดูเขาหลบในหลืบเย่หลบในหลืบใช่ไหม ถูกแล้ว <laughs> โอ้เสียดายเขาเน่าแล้ว ดอกข้างๆ ได้ดอกเดียวค่ะ ดึง อีกดอก อุ้ยสองค่ะ โอ้ยหนอเสียงใบไม้ <laughs> เสียดสี อีดออด อีดออด วันนี้ป้าอ้น อยู่ป่าคนเดียว เพราะว่าป้าอ้นเก็บเห็ดวันธรรมดาอีกแล้วค่ะ คนก็ไปทำงาน ขนาดมาวันธรรมดาก็นี่ค่ะ มาไม่ทันเขาค่ะ เพราะว่าเขามาเก็บช่วงวีคเอนด์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยว ส่องหาดูดอกใหญ่ๆแม่ป้าอ้น ตรงนี้ดอกบานใหญ่แต่ขาเขาผอมค่ะเล็ก โอ้โห นี่ค่ะทุกคนเจอแล้วดอกใหญ่ ไม่แน่ใจว่าจะเจอดอกใหญ่สวยกว่านี้อีกไหม เดี๋ยวขอถ่ายรูป เป็นภาพ ภาพอะไรนะคะ พูดที่เป็นพูดไม่ออกอีกแล้ว เขาเรียกว่าภาพหน้าปกค่ะ อืม เสียดายค่ะ ขึ้นรา อุ้ย มาไม่ทัน ยังได้ทางนี้อีกค่ะ นี่สองดอกก็เอา ความจริงป้าอ้นเดินผ่านแล้วนะคะตรงเนี้ย อุ๊ อยู่ในซอกในหลืบอีก โห ช่อนี้สวยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว วางเห็ด โอ้โห ไม่อยากดึงเอาดินมาเยอะ เลยขอดึงทีละดอกนะคะ อันนี้ยังใช้ได้นะคะ โอ้โห ดูข้างในทางนู้นค่ะ เขาอยู่ใต้ใบไม้นะคะ เอาป้าอ้น กลับมาคืนค่ะ กลับมาคืน อย่าข้ามดอกใหญ่ไปนะคะ นี่ค่ะ เขาหลบสายตา เย้ ตามหลังคนอื่นเขาก็หมานอยู่นะคะทุกคน อันนี้เสียดายขึ้นราค่ะ กลุ่มนี้สวยมากค่ะ อืม เสียดายบางดอกก็ขึ้นราแล้วนะคะ โอ๊ย หลุด เอ้ย ขาด โอ้ยดูดูกลุ่มนั้นค่ะ ขอให้ขาใหญ่ๆ เอ้า ทำไมมีเสียงฟ้าร้อง เฮ้อ ฝนจ๋า ป้าอ้นเข้าป่าทีไรคือมีแต่มืดๆ แล้วก็ เสียงฟ้าร้อง ดูค่ะ ป้าอ้นแหวก แหวกหญ้านะคะ ก่อนออกจากบ้านก็ดูพยากรณ์อากาศแล้วนะคะว่า ฝนไม่ตกนะคะ แต่พอมาถึงป่าคือฟ้าร้องอะ โอ้ย <laughs> ยังได้ยินเสียงอีดออดอีดออดอยู่เนอะ อันนี้ขาสั้นค่ะ กลุ่มนี้ดอกยังเล็กอยู่เลยค่ะ ถ้าอากาศไม่ติดลบยังพอมีลุ้นได้เก็บนะคะ แต่ว่าป้าอ้นไม่มีเวลา เข้าป่า แล้วค่ะ จะเข้าอีกทีก็ปลายเดือนธันวาคมจะสิ้นปีนู่นนะคะ เข้าป่าตรงนี้นะคะ ป้าอ้นเดินหลายป่าค่ะ ต้องบอก ต้องบอกก่อน แต่ว่า กลับมาก็ไม่รู้ว่าเห็ดเขาจะยังอยู่รอหรือเปล่า ก็อย่างว่าค่ะ ถ้าสมมุติว่าอุณหภูมิติดลบ เขาก็จะไม่อยู่รอป้าอ้นนะคะ ดูค่ะตรงนี้ อืม ขาสั้นๆ ยึด ตรงนี้ค่ะ เห็นดอกหลบ ดอกใหญ่ ดอกเดียวเองค่ะ ต้องมองหาเพื่อนเขา นี่ มีหลบ ถ้าได้สีแบบนี้ค่ะ สวยเหมือนดอกไม้ โอ้ หญ้า ต้นหญ้า เข้าปากป้าอ้น เนี่ย พูดมากไง ยังหลบอีกนะคะ เอาตะกร้ามาใกล้ๆ งัดค่ะ อุ้ย อุ้ย กล่อง มัวแต่ตั้งใจงัดลืมโฟกัสที่เห็ด อุ้ย ใต้ซอกนี้ดอกใหญ่อีกแล้วค่ะ สีดำๆยังไม่ขึ้นรานะคะ อ๋อ ใบไม้ปิด จึ๊บจึ๊บ ดอกนี้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวจะพาบุกดงหญ้า เอาดอกใหญ่ๆนะคะทุกคน เห็นว่าดอกใหญ่ได้ดอกเล็กเฉย นู่นค่ะ เขาอยู่ข้างในอะค่ะ ไหนเนาะ เพื่อนๆเห็นยังเอ่ย แค่ดอกเดียวเองอะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเห็นเยอะกว่านี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มาเก็บเอารอบนอกดีกว่า เห็นตามหลังอีกสองดอกนะคะ รีบเก็บไปก่อนที่จะเดินหน้า เดี๋ยวจะลืมค่ะ ยังอยู่ทางนู้นอีกนะคะ ชึบชึบ เดี๋ยวป้าอ้นพาแหวกหญ้าอีกแล้วนะคะ เล่นซ่อนหากับเห็ด อุ้ยดูค่ะ ดอกใหญ่มาก ทางนู้นอีกค่ะ ไปจ้า พูดถึงก็มีรอยคนตัดแล้วนะ อึ๊บ ไกลหน่อยค่ะ คล้ายขึ้นราแต่ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นสีของหมวกเขาอะค่ะ อันนี้เน่านะคะ สังเกตดู จาก ความ รสสัมผัส เขาเละๆ จุ๊บจุ๊บ อีกดอกทั้งนี้ค่ะ ยังพอมองเห็นเรื่อยๆนะคะ ดอกใหญ่ๆอะค่ะ ในซอกในหลืบก็มีค่ะ สวย แต่ดึงยากนะคะ เพราะว่าเขาเปราะค่ะ ขายาวด้วย โอ้ อันนี้หักจริงด้วยค่ะ หมวกหักนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจ้า เปลือกไม้หล่น ป๊าดทุกคน เก็บดอกนี้แต่สายตามมาเจอตรงนี้ค่ะ อ๋อ อุ้ยเนาะ แก่ยังเนาะนี่เนาะ ยังนะคะ ทำไมไม่เก็บฝั่งทางนี้ก่อน <laughs> คือตาโฟกัสแต่ดอกใหญ่ อันนี้เขาขึ้นรา เขาขึ้นราหรือว่าสีจาก ใต้หมวกตรงนี้เขาเปื้อนเนาะ เอาเก็บไปด้วยดีกว่าค่ะ กลุ่มตรงนี้น่าจะกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ก็กลุ่มใหญ่ได้เยอะอยู่ค่ะ กลุ่มใหญ่สีกลมกลืนหน่อยนะคะ สีกลมกลืนกับใบไม้ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ นี่ว่าตามตูดชาวบ้านเขานะคะเนี่ย ไหนเนาะนี่ค่ะ เกลี่ยใบไม้ออก อึ๊บ ยังหลงเหลืออีกดอกค่ะ ยังค่ะ ยังไม่หมด ป้าอ้นนั่งทับ โอ้ยเนาะ ดูค่ะ ที่ทับนะคะ ยังอีกกลุ่มทางนี้ ตรงนี้ก็เหยียบเขา โอ้ยเนาะ ก็สีเขากลมกลืนก็อย่างวะ ขายาว อีกดอกค่ะ โอ้ย อีกดอก ดูค่ะ เขาหลบตาน่ะ ยังเหลืออีกนะคะ น่าจะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะคะ ดอกนี้ ปาดทุกคน ยังค่ะ โอ้ยเนาะ ดอก ถ้าผ่านกลุ่มนี้ไปนี่น่าเสียดายมากเลยนะคะ ดูค่ะ ขาอวบๆใหญ่ๆเลยค่ะ คือเมื่อกี้มองไม่เห็น นั่นค่ะยังเหลืออยู่ทางนู้นอีกนะคะ จะว่าสุดท้ายก็ไม่สุดท้ายสักทีนะคะป้าอ้น ไปค่ะ นี่ เอ้าหันกลับมา ทางที่เดินผ่านตะกี้ก็เจออีกค่ะ โอ้ยเนาะ เจอตอนจะกลับ ทุกทีเลยนะคะ หาเห็ดเจอตอนที่จะกลับทุกทีเลยค่ะ ดูค่ะ เยอะมาก เดี๋ยว ถอนหญ้าออกก่อนให้ดูความสวยงามของเห็ด จะถ่ายรูปไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ดอกใหญ่ๆทั้งนี้อีกดอกนะคะ นี่ค่ะ เอาจับไม่ถูก โอ้ยเนาะสงสัยไม่ได้กลับบ้านแน่เลยค่ะวันนี้ดูค่ะ พอบอกจะกลับสุดท้ายก็เจอแต่ดอกสวยๆนะคะ เดี๋ยวๆไม่อยากให้ขาเขาหักนะคะ อ๋ออันนี้ดอกเล็กค่ะ ดูค่ะทุกคน โอ้ยนอนนี่ซะบ้อนนี่เนาะ เขาหลบอยู่ในหลืบนะคะ นี่คือผลงานสำหรับวันนี้นะคะ เก็บเล็มตามหลังเขาก็พอได้ลุ้นขาใหญ่ๆยาวๆอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงป้าอ้นขอตัดขาเห็ดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่อยากเอาไปเป็นขยะที่บ้านค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ